สวัสดีครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกคนเลยนะครับ สวัสดีต๋อนเจ๊านะครับ ช่วงนี้อากาศก็เย็นสบายนะครับ วันก่อนนะครับ ผมไปตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ ผมได้ไปซื้ออัน ไปเดินเนาะ แต่ก็บ่ฮู้จะไปซื้อหยังนะครับ ก็เดินผ่อเปิ้นก็ขายผัก ขายป๋า ขายหมู ขายกับข้าวสุกนะครับ ตลาดวันอาทิตย์เปิ้นจะมีตรงอันปางม้าปางล้อหั้นนะครับ ถ้าคนเมืองปานเนาะเปิ้นจะฮู้นะครับ ตรงสะพานหั้นนะครับ ตรงหลายๆ เซเว่นหั้น ตางไปเวียงหั้นนะครับ เปิ้นจะมีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์นะครับ เปิ้นก็เอามีขายของครับ จาวบ้านเฮาก็เอาผักเอาไม้ไปขาย แล้วก็มีป้อก๊าแม่ก๊าตี้อื่นตวยนะครับ เอามาขายของอะนะครับ ผมก็เดินไป บ่ฮู้จะได้หยังนะครับ อันไปสะดุดต๋านะครับ ใค่อยากผัดคะน้าพอดีนะครับ ไปหั้นซื้อหั้นกะได้มามัดนึ่งนะครับ ผมบ่แน่ใจ๋ว่ามัดกี่บาท บ่มัด 10 ก็มัด 20 นะครับ 10 บาทก็หา น่าจะ 10 บาทเนี่ยครับ แล้วแม่ก๊าน่ะ เปิ้นก็ขายมะเขือส้มตวยนะครับ แล้วก็ถามผมว่า อันบ่าลา บ่าลาจะเอาคะน้านี่เอาไปเยียะหยังกิ๋นนี่นะ ผมก็บอกว่า ผมน่าจะเอาไปผัดครับนี่นะ อั้น เดี๋ยวป้าจะปั๋นมะเขือส้มแหม ผมก็ว่าบ่เอาละป้านะ ป้าไว้ขายเต๊อะนะ ป้าบอกว่า บ่เอาแหละป้า อันนี้ป้าไว้แจกหมู่ตี้เขาซื้อผักคะน้า อี้ว่า อ๋อ ครับผม ขอบคุณมากครับนะ ป้าเปิ้นก็อันเอาหื้อประมาณสี่ห้าแก่นนะครับ ผมก็ขอบคุณครับนะ ก็เลยอัน ขี่รถมาก็เลยไปซื้อลวดซื้อหมูนะครับ ซื้อหมูบดเหีย ก็เลยมาเจ๊ามานี่ก็หื้อแม่บ้านเปิ้นนะครับ ผัดคะน้าใส่หมูสับเหียนะครับ ผมก็ห่อไปกิ๋นโรงเรียน แม่บ้านเปิ้นก็กิ๋นอันเนี้ยครับ นี่น่ากิ๋นก่อครับ ผัดคะน้านะครับ ใส่หมูสับนะครับ ง่ายๆ เลยครับ บ่ยากนะครับ นี่ผ่อครับ น่ากิ๋นก่อครับ ผมก็ห่อไปกิ๋นโรงเรียนนะครับ ต๋ามเคยใส่ปิ่นโตไปนะครับ วันนี้นะครับ ละอ่อนในห้องนะครับ ที่ปรึกษานะครับผม ที่ปรึกษาละอ่อน ม.1/1 นะครับ ละอ่อนน้องใหม่เลย ทำต้นคริสต์มาสปี๋แรกปี๋นี้นะครับ อันก็โทรหา ครูคะ กระดาษบ่ปอค่ะครู อี้นะ ครูไปซื้อหื้อหนูจิมค่านะ ก็ไปนะ ก็เอาหนูจะเอาหยังพ่องหื้อหนูบอกครูมาทีเดียวเลยนะ บางเตื้อก็ ครูคะ ยืมกรรไกร ยืมไม้บรรทัด ก็เลยบอกนักเรียนอี้นะ ลูกๆ นะ ลูกใค่ได้หยังนะ ลูกลิสต์รายก๋านบอกครูมาได้เลย ครูจะเตรียมหื้อนะ ละอ่อนก็ลิสต์รายก๋านหื้อ ผมก็ไปซื้อนะครับ เตรียมหื้อเรียบร้อยนะครับ ละอ่อนก็จ้วยกั๋นทำนะครับ ปี๋นี้เป๋นปี๋แรกของละอ่อนนะครับ ก็โอเคครับ ทำมาปี๋นี้นะ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ในงานวันคริสต์มาสเนี่ย จะหื้อผ่อว่างามขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะบอกตวยว่าละอ่อนน่ะได้รางวัลตวยนะครับ ยังบ่บอกเตื้อนาได้รางวัลตี้เต้าใดนะครับ อันนี้ก็เป๋นช่วงเมื่อคืนนะครับ ส่วนใหญ่บ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เมื่อคืนนะครับ อันนี้ทำความสะอาดนะครับ ท็อปเปอร์นะครับ กิ้งๆ น้องใบ้กะไขหัวแลดๆๆๆ นะครับ <laughs> วันนี้เอาไว้เต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ